ดีครับวันนี้ก็มากับช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับวันนี้ก็มีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับก่อนอื่นนะครับคลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับ เด็กอายุต่ำกว่าอายุ 18 ปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับ คลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามช่องรวยๆด้วยไฮโลนะครับช่อง YouTube นะครับและเพจรวยๆด้วยไฮโลเหมือนกันนะครับ ก็จะมีสาระดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้เราก็มาฝึกเรื่องของเสียงต่อนะครับเสียงไฮโลนะครับ6รัวยาว3รัวสั้นนะครับเอี่ยวเวียงเวียงนะครับ เราจะเล่นในช่องไหนนะครับวันนี้ก็มาฝึกให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้รับชมกันต่อนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะลินให้ท่านผู้ชม ไปด้วยนะครับว่า เขย่าเสร็จเสียงอย่างนี้แล้วก็ลินด้วยนะครับ ลองดูนะครับ เปิดแรกนะครับ อย่างนี้มีทึบมานะครับ น่าจะเป็นถ้าผมนะครับผมเล่นล่อง6-2เอี่ยวนะครับกัก6ต่ำนะครับ ลองดูครับท่านผู้ชมผิดไม่เป็นไรครับ กัก6ต่ำไหมฮะไม่หลุดนะครับ มาดู <coughs> เปิด2ครับ มีรัวมานะครับมีรัวมานะครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับ ก็น่าจะเป็น มี6-2เอี่ยวนะครับ6-2นะครับประมาณนี้นะครับ6-2เอี่ยวนะครับกา6ต่ำไม่น่าหลุดนะครับ นะฮะเอี่ยวเอี่ยว5ครับไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้ทุนคืนนะครับ ลองดูครับ เปิดต่อไปครับ อย่างนี้ไม่รัวนะครับไม่น่ามี6นะครับลองดูครับ นะฮะ ผมก็น่าจะเต็งต่ำนะครับ เต็งต่ำกัก5ต่ำนะครับ ลองดูครับ เห็นไหมฮะเต็งต่ำกัก5ต่ำครับไม่มี6นะครับ
อะไร อะไร แป๊บนึง
เปิดต่อไปนะครับท่านผู้ชม อย่างนี้นะครับ ไม่น่าจะมี6นะครับ เราก็เต็งต่ำกัก5ต่ำนะครับ ลองดูนะครับ เห็นไหมครับ3 3 4นะครับ ลองดูนะครับเต็งต่ำกักห้าต่ำได้ตังค์อีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่น่ามีนะครับ เต็งต่ำนะครับเต็งต่ำกักห้าต่ำครับ เนี่ยครับเต็งต่ำกักห้าต่ำนะครับเห็นไหมครับ มีมาตัวหนึ่งนะครับไม่เป็นไรครับ ก็ยังได้ตังค์นะครับ อย่างนี้มีรัวมานะครับมีรัวมา กักหกต่ำนะครับลองดู เต็งหกกักหกต่ำนะครับ เห็นไหมครับ หกเอียวเอียวนะครับได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับทั้งเต็งหกทั้งเต็งกักหกต่ำนะครับ ลงทุนได้เท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับยักมาอีกนะครับสมมตินะครับ อีกสักสองเปิดท่านผู้ชม เปิดนี้ก็รัวมาอีกแล้วนะครับ ก็เต็งต่ำนะครับกักหกต่ำนะครับวันนี้ เอาเน้นต่ำนะครับ กักหกต่ำสมมุติว่ามีตังสัก400นะครับเต็งต่ำ200กักหกต่ำ200ดูนะครับ อย่างนี้นะครับ446นะครับก็ยังเสีย200ไม่เป็นไรนะครับ ชอบรัวๆมานะครับบอกว่ารัวมานะครับแต่ลิ้น เป็นต่ำนะครับ อย่างนี้ก็รัวมาอีกแล้วนะครับ โอเคครับ เต็ง ต่ำนะครับ กราฟ6ต่ำเหมือนเดิมครับ เห็นไหมครับเอียวเอียว2นะครับอย่างนี้นะครับ ทำไมถึงเล่น6ต่ำนะครับเพราะว่าช่องนี้นะครับมันครอบคลุมไปทางถึง เต็ง6 3เนี่ยครับ6 3 2เอี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นหน้าที่กว้างที่สุดสำหรับไฮโลนะครับแล้ว บางครั้งนะครับไฮโลนะครับ ออกได้หมดนะครับ3 4 5นะครับ ออกได้หมดนะครับแต่ก็อัตราส่วนที่จะออกนะครับ ก็คือน้อยนะครับน้อยนะครับ ตัวเบอร์5เนี่ยครับออกได้ น้อยที่สุดนะครับของไฮโลนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าใจเสียใหม่นะครับว่า เบอร์5นะครับออกน้อยที่สุดของ1 2 3 4 5 6นะครับไม่รวมเบิ้ลนะครับ แค่14รูปแบบนะครับนอกนั้นออกได้ เกือบ20นะครับเดี๋ยวคลิปใหม่นะครับผมจะมาทวนให้ท่านผู้ชมว่า ไฮโลมีกี่รูปแบบแล้วก็ ออกได้อะไรออกได้เยอะออกได้น้อยนะครับ มาทวนกันใหม่นะครับสำหรับ ช่องของผมนะครับ เน้นความรู้เรื่องของไฮโลนะครับ แต่เราไม่แนะนำให้ท่านไปเล่นเอาเป็นเอาตายนะครับ หรือเล่นพอได้นะครับ ได้แล้วก็ พอนะครับท่านผู้ชม ไฮโลไม่ชอบให้ผ่านนะครับ ง่ายๆเลยครับ เต็งให้เยอะๆนะครับ โต๊ดให้น้อยๆ ท่านมีโอกาสรอดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ